เม่สงค่าแม่สงปีปีน้องน้องเอ๋อเอ๋อสีปันแห้งข้าวใส่หมหอมกูเกอค่ะเมื่อในเป็นวันที่เศร้าเกาเดินทวนหาปีสองเหตุเศร้าเอดค่ะในตอนในค่ะเตยอ่อนปีปีน้องน้องหาข่าวกว่าด้วยเงาลายแห้งการยานเมืองอินหนึ่งค่ะอันนี้ก็เดียเรียกว่าเป็นข่าวใหญ่อันหนึ่งก็วานไลยว่าจังหนึ่งในค่ะอเป็นข่าวเงาเกี่ยวกับเรยลองแห้งการยานเมืองตั้งนค่าออกมาในกลางใจว่าจังหนึ่งในค่ะอแห้งการยานเมืองอันลูกดีในเมืองคมตัเมียมมาสิ พอดแผลไว้ดีในเมืองไทยนั้นนับอ่านโฮเฮงค่ะจับเจอแมงตาเป็นโควิด1 9ค่ะว่นไะนกำในอําห้านใจลงลุ่มล้วยอดยาลีแลคอมคัดออกมาในกลางใจวันไะห้วันที่27้าเจดเหลือนโทนที่หาปี 2. สองเหง่งเ้าเอดในแห่งการเมืองคมตุมเมียมมาอ่านโฮเฮงอันเข้ากว่าเหตุการณ์อยู่ไว้ดีโครงจากโครงการคอมปานีแค่คอมเวงเขาย่อยเจด,ดอน พชรบุรีคนาะจึงไทยนั่นแน่อันที่จับจอแมงตาเป็นโควิด19มังชื่อในเลยเก็บกักโตค่ะเนຸມและกุมขังโตอยู่นั่นในอําห้านใจลงลุ่มลายดยาปันลีลีแลลูกขึກนในกลางใจนเขาลาดว่าปึโตນ่ะก็บโตํานั้นก็ห้องว่าโคงย่าโจเมีตีวางโคงจากนัมีกวน่าโหปากมนเลอยู่จ้มกัน มังก็แน่เลยฮู้ว่าจับเจอแมงเหี่ยวกล้วยก็ว่าไปเลยกว่าฮ้องยาลงแต้แตนะมังเจก้ก็ึกังโตกักโตไปตวยเงาลาย14วันแฮอยู่คนเข้าลอเลกันในคําว่ามังก็อําใส่ผ้าต้มซบต้มปากย้อนเป็นโรงงานเก่าแลในโคเลี้ยงก็อํามีเอกอม,อกอมีมอยาก็อํามาปันกินยายาสังแดกลมหนาวละลายจังนั้นก้ยเขานําตงกินก็อํากุมทน เป็นเฮดไน่ค่ะว่านะเฮดันี้วเอาะไรเผดถึงมาวันที่เศร้าเจนนันไฟผ้าก็ซากวอยแท่งเลยอยู่ในรับสิ่งตั้งวันอ,อ,อุบอบอับอบไม่ก็ซ้าไมหน่ะน่ะเนาะมังเจอในไปออกกว่าตั้งนอกเจอเขาอําเยือนไรย่อเสียวแลจังไรอ่อนกันลุกข้นในกลางใจเนี่ยาผูมิปูนพ่นห้องจากลาดว่าแห่งการเขานั่นซวงแห่งไฟฟาดในโฟนเมื่อเหลียวกันน้าม,มังเจอซ้าเอาพัดลมแผ่มเสียวเลมาผุย กำพองซ้ำป้ามอเข่ามอพักจจได้มาหงน่ะเนาะหมอเข่ามอพักไฟฟ้านั่นสิมาหงกินเยี่ยมในนั่นแลใจแห้งไฟฟ้าน้ําปนตีสิจังไรกวยกว่าว่าจังไหนคะ่ะถึงมาเข้าเยา่ํมกลางคําซิม่วงปายนั่นในผู้มีปุลพ่อนเขาจังมากกดเจดทัดทองเสียวแลแม่ใส่ปั่นมอไฟฟ้าคึกดอนแลจังแลใจไฟคืนไหนคะดีในว่างฮงจากรงการนัน กวนเหตุการณ์ไทยและตั้งมาในขณะนะมีเกาเหงยไปะคะ่ะอ๋อแต่ 6, ควบผ่านก้นที่จับเจอแม่งได้เป็นโควิดสิบเก้าเมื่อกลางเหลอนในอ่านโหปากมันเผอว่าถึงมาวันที่ร้าเจ็ดในะค่ะนะมีกว่าสามเหงงหนึ่งปากเก้าสิบเก้าก้อนในค่ะค,ะครึ่งไปนั่นเป็นแห่งการยันมืงองร่นล่อนว่าจางไหนคะ่ะอ,อ๋ออ๋อค่ะพี่น้องข่าถทอมขา่าวงาโห o ใน่ยอเป็นไว้เจังหือพองค่ะ โกอกตกใจค่ะเนาะเนี่ยตั้งเป็นโควิด -19 เกเหมือนว่ามันตีหาย่อกล้วยกาว่ามันก็ยังตึกแพอยู่เนาะข้อมูลอันในข่าวใส่หมหอมเลยพึ้งอีกเอามาดีห้องการข่าวเงาหางเสงใตเนี่ยค่ะสื่อข่าวไทยหลายห้องการก็ออกไว้ค่ะนะป้อนัันในข่าวแต่ออนพป่นนอกข่าวก่าด้วยเงาลลยตั้งเป็นโควิด -19 กาที่ในเมืองไทยอีกหนึ่งค่ะนะเงาลลยตั้งเป็นโควิด -19 เกาในเมืองไทยเป็นไว้จึงหื้ในขนาดต่อถึงเมื่อว่าวันที่28บดเนี่ยค่ะ ในเมืองไทยในกดท่าทั่วผันกวนที่จับเจอแมงดาเป็นโควิดสิบก้าตั้งมดมีหนึ่งสนสี่หมนี่เงเกาปากเจ็ดสิบหกค่ะอันตึ้งยอดยาโตัอยู่มิสี่หมื่นงหนึ่งปากหาสิบอันยาแค่นยอมีเก้าห่นเงแปดปากเจ็ดสิบสองอันไยลู่ตายย่นเปิ้วว่าตั้งเป็นในขณะมีอยู่เกาปากหาสิบสี่กอค่ะเกปากหาสิสี่กอว่าจังไหนคะอ๋ออันนี้เป็นข้อม,มูลต่อถึงวันที่เิรก้าแกลางคํำวันไหนคะ อ๋อค่ะพี่ยบีน้องน้อค่ะเพราะว่าเฮาค่ะมาถ่มจังไหนย่อไหนมันก็ยิงแค่หลีฟังได้แต่ะค่ะเนาะเฮาขายหัววะเปื้นตีอันเฮาคายอยู่นั่นรอดเพ่หำรอดเพ่เงาลายเป็นจังหฮือจอมมีคนติดจับในคณะกำนันแลไก่เพ่แวเพ่ไว้กว่าในลีเลเซเปิ้ลในค่ะเนาะงงแวลองกว่าในแกก้นน้ำป่อวะอ่าำลำลองอ่ำลองใหญ่ในเจ๊งเฮาคาในก็ อย่าเพออกกว่าในเกยก้นนําในลีเลเซเปิลนะคะเนาะใกล้ๆล่างมือปันค่ะใกล้ๆล่างมือปันแหวก็กินปันอาหาราตั้งกินอันมีพ่นลีตอนตาโตัวเฮาตอนตป้ายอยู่ลีเฮาว่าจังไหนค่ะ ตั้งเป็นในมันหันโตมันคันนะอันลีโกและอันลีแม่ใจแท่งอันนึงได้บางก้อนในติดจับยาวมันออกฟางหางเพราะว่ามันออกฟางหางได้ก็ฮู้ว่าเออเฮาจับเปล่ก้ในจับเปล่าจับเปล่าให้ไดหน่ะเนาะก้อยการมงก้อนในอ่ำออกฟางหางค่ะว่านะติดจับเสร็มออกฟางหางเหวากว่าละลายตีให้ได้ตั้งเป็นก็จังกว่าแพ้ให้ได้ตั้งเป็นอันใน้ํามันจังแพ้กันง่ายมันจังจับกันง่ายเนาะก็เปรียว่ามันเหมือนจังตั้งเป็นวัดนั่นคันนะพี่น้องค่ะฟังด้วยค่ะแหละ ก้นเฮาค่ะในป้าเป็นวัดแนมจ้ะอยู่ห้องเดียวกันอยู่ในลูกเดียวกัน,ก,ออนก้าอ่อนแก้เขาจับกันเหยานะเนมันเป็นเฮ็ดไหนคะ่ะก้อนน้นและเงื่งเวนรองกว่าในแก่ก้นกนําในก้อนหลีขนาดในวงวังไหนคะ่ะข้าวใส่หมูหอมเตออ่อนปีน่นอคา่ะต้อยฝังหางอินหนึ่งขนาะดป้ามันออกฝังหางมากไหนนะก้นที่จับเือแมงตาเป็นไหนค่ะก้อนนึงและก้อนนึงในเะตอําเมินกันไหนคะ่ะนะมังกอก มังก้อนเน like like ี่ยเตมีมพังฟางหางมันจะหนว่ามีล่มหนาวเฮไอเฮเฮ่ฮืออโอนโอนเฮใ้เหนยฮก็เคลื่อนหายเคลื่อนเจ้าไหนก็มีมังก็อเพ่เป็นมั่นนําอินนึงค่ะก็เดือดเจ็บจมเนื้อจมโตข้อเจ็บต้องกว่าตาเลี้ยงโคเจ็บเจ้าไหนคณะอ่าไรเซียวไออ่าไรอายาศาสตร์และเจ้าไหนค่ะอ๋อเป็นไว้ให้เจ้าไหนค่ะปะยอก็เตมีตุ่มต่าๆเจ้าไหนเคลื่อนจมผิวเนื้อผิวหนังไหนค่ะซองเจ้าหนังว่า เป็นห้าวแห้งคดออเป็นขั้นที่สามย่อหนจึงก็ได้ถวยใจกับถวยใจหยาบอกกับฮะได้เป็นเฮ้จึงไหนคะถึงดีเลยเขาของไอซี่ยน,น่นะเนาะเลใจเคิงจอยถวยใจว่าจังหนังไหนคะ่ะอ่อค่ะเนี่ยก็เป็นฟังห่างคดปอดอ่อนตอนนึงเกี่ยวกับเลยลองเงาลายต่างเป็นโควิดสิบเก้าไหนคะ่ะกไ็ไในซ้ำไหนก้นห้าค่ะเน่ห้าค่ะได้หูเลยจึงหือว่า เขาเตตี้จับตั้งเป็นเหมือนหื้อในภายแลกล่อมหูไรค่ะเนาะมันก็ก็เตว่าบพราะเป็นค้นอายุใหญ่เขาได้ก็ติดตี่จับง่ายเฮาก็ตเดจัางเป็นเท้าเฮี้ยงโย่ในขะกวยกาวามังก็ในขณะเป็นก้นหนุ่มไยเป็นก้นหนุ่มเป็นหมาเป็นสาวอายุสามปลายอายุเ0้าปลายจจเน่เหจะแพงกว่าจะไน้ก็มันสามีเหนในค่ะเนี่ยกานันแลตั้งเป็นตั้งตั้งเป็นในมันกล่อมล่ำเลยใจเขาย่อก็เข้าค่ะกล่อมล่ำหูเลยว่า เพราะว่าเฮาคัดตึบจับในเฮาติดตึบจับเพียเฮาที่ออกฝางหางมันจังหือเห็นในหน้าเนาะมันได้เป็นแซนมอกหือแซนปานที่1 5ที่2 5อนันก็คั่นแง5เฮาก่อมโดหลค่เนาะกนึงและกนึงติดเดียวติดจับเดียวนี่ก็มันก็เหมือนกันเห็นนั่นค่นะปยก็ต้องเป็นในอันีไม่ใจทงอันนึงซ้ําเป็นอีหางแ มันแพ่มันหลากหลายเจอพันมันง่ายค่ะเนาะเมื่อเต่มันได้่เป็นตั้งเป็นสายเจอพันลูกตังเมืองแขมาว่าก็เได้เป็นสายเจอพันอังกฤษว่าสายเจอพันอินเดียว่ะหลไรเจอาไนคะเมื่อเจ้าในย่างไรยินทแงวสายเจอพันไทยเนี่ยก็น่ะอันนี้ได้ค่าก่อไปเลยหันข่าวที่ออกมาเป็นตั้งการค่ะนะป้อเลยโหดลองเคิมน้มันเจะหือในเด่มาเปิ่นเผารันในเปิ่นพี่นอกค่ะสบกว่าค่ะเนาะยินจมกูกกที่คับถอมปันแห้งค่ะยันห้พิ่นค่ะอยู่ดีกินวานและรดเ well, พ่รอดหลานรดเพ่เคียนตั้งเ er. ป ออกคาออหมายสงคา